เอาถ้วยปลาข้างล่างมีถ้วยข้างล่างปลาหมี่อันหนึ่งเอาเปล่าเจ้าเปล่าเนี่ยโอ้ไม่ก่อนปิดติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน oh <my> รอดึงผ้าแล้วดึงผ้าแล้วโอ้ยแม่โอ้ยโอยเฮ้ยไอ้หนึ่4 You can with me. I have like a <laughs>